ครูให้มาล้างแล้วครูบอกว่าอะไร
คุณครูบอกว่า ไม่รู้อ่ะ
อ้าวอ้าวล้างแล้วไงต่อ
โอ้โห ไม่ต้องถูสบู่
แล้วแม่เหยียบขี้หมามาทำไงอ่ะ
ก็คุณครูบอกนี่เองอ่ะ
เหรออ่ะ
แม่เหยียบมันจริง ๆ หรือเปล่า
เอาหนูลองดูสิแม่เหยียบขี้หมามาเปล่า
เหยียบจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าแม่เหยียบเล่น แม่ก็จะโกหก
เหรอโอเค
ผิดศีลห้า
อ้าวเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ผิดศีล
เช่นเดียวกัน
เหรอ
ที่
กับนายพงศักดิ์ อัศกุลรอง
สอง
อ๋อ
ประธาน
รองเท้าแม่
โอเค
กรรมการ
สกปรก
ข้อสองโอเค
หอการค้าไทยที่มองว่าสิ่งที่รัฐบาลจะต้องเร่งแก้ปัญหาคือปัญหาคอร์รัปชันลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม
อยากใช้ก็ใช้ เฮ้ ย พี่หนาคุณครูไม่ได้ให้เอา
เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันด้วยการเตรียมมาตรการรับมือการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกและการไหลเข้าออกอย่างรวดเร็วของเงินทุนต่างประเทศโดยดูแลค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมแล้วไงต่ออ่ะ
เออข้างหลังไม่เปียกสักนิดข้างหน้าเปียกแฉะ
อืม
อะไรโอ๊ยน้ำเน่าแล้วอ่ะดูดิ อี แม่เอาเท้าออก อ้าว เหม็นหึง
ไม่หึงเลยเหรอ ตายแล้ว
เหยียบไปจะบุ๊น้ำเน่าเลยแม่
สำหรับมุมมองของผู้ประกอบการภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะนายประเสริฐแต่ดุลยสาธิตกรรมการและรองกรรมการผู้
เหรอ
ใช้ใต้เท้าด้วยนะแม่จะกระจี้ตายเลย
จัดการ บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทแนะรัฐบาลใหม่เร่งดำเนินนโยบายบ้านหลังแรกให้มีความชัดเจนโดยเร็วเพราะหากล่าช้าอาจทำให้ประชาชนรอตัดสินใจโอนที่อยู่อาศัยได้
อ้าวนะ หล่นซะ จะกระจี้แม่
ไหน
แป้งไหม
จะรบกวนทางรัฐบาลใหม่นะครับให้ออกมาเป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการส่งเสริมแล้วมัน
อืม
อร่อย
จะเป็นการทำให้ธุรกิจเราหยุดชะงักเพราะผู้
เก่งจริง
อะไรอะค่ะ
บริโภคอาจจะรอ
มันตะบะ
นะครับรอเพราะว่าของมีมูลค่าค่อนข้างเยอะเกิน
ไม่ชอบ
5 ปีเป็นมูลค่า
ไม่กิน
บังคับให้กิน
ประมาณสัก 20-30 ล้าน 10% ของราคาที่พักนะครับ
เขาไม่ได้บังคับให้กิน
ถ้าเราเป็นผู้บริโภคก็คงรอซึ่งอันนี้อยาก
ไม่ชอบก็ไม่ต้องกินแค่นั้นเอง
จะวิงวอนทางภาครัฐบาลใหม่ที่เพิ่งตั้งครม.ขึ้นมานะครับออกนโยบายนี้ให้ชัดเจนและเร็วที่สุดนะครับ
ซีเรียส
จะบอกว่าไหนซีเรียส
เพื่อธุรกิจเราก็ได้ไม่หยุดชะงัก
ขณะที่กลุ่มท่องเที่ยวนะคะนายเจริญวังอนานนท์
ไม่กินก็ดีอะสิ
อืม
นายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวเรียก
ไม่กินน้อยๆหน่อยกลัวอ้วน
ๆอืมทาถึงขาเลยเหรอ
ร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กว่าอะไร
อืม
ต้องทาถึงขาเลยเหรอครับ
ทำงานประสานกับภาคเอกชนมาก
โทษมันมี
คุณครูให้
ขึ้น
เนื้อด้วย
ทา
เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาการท่องเที่ยวได้
เหรอเหรอโอเคโอเค
ไม่กินปลาเค็ม
อย่างทันท่วงทีค่ะ
โปรตีนได้ไม่เหมือนเนื้อ
พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมค่ะหลายพื้นที่ของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นระดับน้ำยังไม่ลดลงนะคะล่าสุดค่ะน้ำในแม่น้ำโขงก็ทะ
เฮ้ย ทาแป้งมาเลย ทาตั้งแต่นี่เลย ตายแล้วหนู
ลักเข้าไปท่วมหลายพื้นที่ของภาคอีสาน
เรียกแม่ขาขาวเลยนะ
อืม
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
แม่หนู วันจันทร์ไปฝากเงินได้แบงค์ท่านเอาสมุดไปด้วย
โอเค
น้ำเน่าเขียนชื่อแม่
อืมอืม
แล้วน้ำเน่าขี้
อยู่ที่ไหน
คะ เดี๋ยวกินค่ะเดี๋ยวไหน เอาเท้าขึ้นครับ
ฮะ
เอาเท้าขึ้น
เอาเท้าขึ้น ขอโทษครับ
เคเอาเท้าลงได้
เสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
เสร็จพิธีการยัง
เสร็จแล้วเหลือแต่ท่องอ่ะ
หรือจะทำอะไรนะ
เหลือแต่เนี่ย
ยังไงต่อ
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เอาเอาไง
ที่โตมากับน้ำดื่มสิงห์
เอาไงต่อ
น้ำดื่มสิงห์
<laughs>
น้ำบ้านเขามันไหลเบาอะ
บอกแล้วให้ใช้ไฮเออร์เพราะเครื่องซักผ้าของ
แม่แกะเองนะ
โอเคโอเค
เขาอะถึงแรงดันน้ำจะต่ำน้ำไหลเบาก็ใช้ได้
เครื่องซักผ้าอัตโนมัติไฮเออร์มีระบบวาล์วน้ำเข้าแบบ Power Flow ทำงานได้แม้ในพื้นที่น้ำไหลเบา
นี่อะไรกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไหลให้สม่ำเสมอ
มันดีอย่างนี้นี่เอง งั้นฝากตักด้วยนะ
หนูคิดหนูไม่รู้ว่าท่องยัง
ลดข้อจำกัดยิ่งลดความ
อ้าว
ไงอะ
สบายเครื่องซักผ้าไฮเออร์รุ่น
อ้าวเอาไงต่อ
Power Flow ใหม่
อะไรอยู่หลังอะ
ไปต่างประเทศทุกครั้งอย่าลืมใช้ TrueMove ที่ให้คุณใช้งานได้ครอบคลุมมากกว่า
ขอดูหน่อยขอดูแป๊บเดียว
739 เครือข่ายในกว่า
เฮ้ยค่ะ
พี่ไหนอย่ายุ่งกับน้อง
230 ประเทศทั่วโลกนะครับ
เอาเร็วจะได้ไปกินข้าว
แชร์ว่าที่การเดินทางกับประกันการเดินทางมูลค่า
โอ้โหพี่ไหน
420,000 บาทเพียงเปิดเครื่อง
อ่ะ แจ๋ว
ก็ได้ SMS ยืนยันสิทธิ์ให้ทันที
เขียนอะไรไม่ให้ดูสักนิดนึงเลย
เดินทางมาเที่ยวอย่างนี้เพื่อนยังส่ง SMS มาฝากซื้อของได้ตลอด เพราะ TrueMove ให้รับ SMS ฟรี
ตกลงว่าน้องเปิดให้ยัง
และไม่ต้องกังวลที่จะรับสาย
โอ้เองไงบอกว่าเมื่อวานก็บอกไปแล้วไงพ่อนี่
เพราะ TrueMove ลดค่ารับสายทุกเครือข่ายทุกประเทศสูงสุดถึง 70% จะอัปโหลดหรือแชร์รูปกันผ่าน
ตกลงจำอะไรได้บ้าง
Edge GPRS และ 3G ก็จอยด้ามง่ายเพราะเหมาจ่ายเพียงวันละ
ได้แล้ว
399 บาทเท่านั้น
ก็
เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมนำ TrueMove ไปใช้ด้วยนะครับ เปิดบริการโทรศัพท์ข้ามแดนระหว่างประเทศง่ายๆ ที่ True Shop ทุกสาขาหรือโทรดอกจัน 9399 กด 5 กด 3 ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2554
เสร็จยังอะ
อะไร
ช่วงนี้ติดตามภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะซึ่งดูเหมือนว่าภาคอีสานกำลังได้รับผลกระทบอย่าง
อ๋อรูปเด้ง เฮ้ยพี่หน่อยอย่าบอกดิ
พี่ไหนครับมากินข้าวพี่ไหนแล้ว
หนักนะคะในตอนนี้ค่ะเพราะว่าน้ำจากแม่น้ำโขงค่ะได้ไหลทะลักเข้าไปท่วมหลายพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ขณะที่ตลาดอินโดจีนซึ่งเป็นตลาดการค้าสำคัญของจังหวัดมุกดาหารก็ต้องปิดการค้าชั่วคราวค่ะ
ตอนไหนเย็นไหนก็ทานไหน
เนื่องจากถูกน้ำท่วมค่ะ และล่าสุดระดับน้ำในแม่น้ำโขงก็สูงขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นการสูงขึ้นในรอบหลายสิบปีค่ะ
ขนาดไม่ได้แกล้งน้องขนาดนั้นนะ ขออโหสิกรรมให้หนูด้วยค่ะ
น้ำจากแม่น้ำโขงได้ไหลเข้าท่วมบริเวณตลาด
เอาไป
ขอบคุณครับให้เงี้ยเหรอ
อินโดจีนทำให้ชุมชนต้องปิดการ
เอา
ขอบคุณครับ
ค้าขายเป็นการชั่วคราวค่ะ ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำ
เด้
โอ้โห
โขงนั้นลงได้
ไหนดูดิอะไรอ่ะ
13 เมตร ซึ่งเป็นระดับที่สูงในรอบหลายสิบปี
แจ๋วเลย โอ้โหทำเองเปล่าไหนเขียนว่าอะไร
หลังจากระดับน้ำโขงสูงที่สูงสุด 14 เมตรเมื่อปี
หนุงอะไรเนี่ยหนุงครันเหรอ
ปลา
2521 ด้านนายอภินันท์วัฒนรัตน์
นี่เขียนว่าอะไร
นี่เขียนว่า
ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำได้กล่าว
นี่แล้ว
หนุงครับโอ
ว่า
หนูครับ
เคโอเคแล้วตัวนี้เขียนว่าอะไรนะ
ขณะนี้ระดับน้ำโขงเริ่มทรงตัว
หนุงไหนไหนไม่อ่านดิอ่านดิหนุง
ไม่มีผลกระทบซ้ำ คาดว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลง
น้อง
ขณะที่น้ำจากแม่น้ำโขงยังคงไหล
1 2
ไหนดูดิดูกันดิอันเนี้ย
เข้าท่วมพื้นที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธา
ลิ
หนุ
นี
ง
งไหนไม่ดู
ระดับน้ำที่ท่วมสูงขึ้นกว่า 9 เมตร 50 เซนติเมตร
สัญญาว่าจะอาบน้ำเอง
และไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเพิ่มมากขึ้น
เหรอ โอเค โอ
ส่วนพื้น้ที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ยรูปแม่ไหนดูดิ
ตรงนี้เลย
แล้วถึง 5 อำเภอ ประกอบด้วยเขมราฐ นาตาล
โอ้โห
โพไซ ศรีเมืองใหม่และโขงเจียม
หนูคลัน
หนูครับหนูเขียนผิดนะลูก
พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 10,000ไร่
ขอบคุณครับ
ด้านหน่วยงานปกครองได้สั่งการให้ผู้ใหญ่บ้านในชุมชนตามแนว
คลัน ก็คุณครูให้หนูเขียน